โดยออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมถึงว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับ ทำงาน โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์แล้วสิ่งที่จะกลับมาตอบแทนเรานั้นมันจะมีประโยชน์มากมายมหาศาล ผมเองเคยรับราชการแต่ผมก็ตัดสินใจลาออกเพื่อที่จะมาเขียนหนังสือนะครับ เป็นเพราะว่าผมคิดว่า เมื่อเราเขียนในสิ่งที่มัน สร้างให้คนรู้จักคิด รู้จักนึก มันก็จะทำให้มันเป็น สมบัติ ที่จะต้องอยู่ไปอีกยาวนานตราบใดที่คนยังสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการเขียนตลอดจนความรู้ต่างๆนะครับ ผมเอง นะครับ ก็อย่างที่กล่าวเรียนแล้วว่าผมศึกษาหาความรู้ตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนะครับ เพราะผมชอบอ่าน ผมไปถึงที่เมืองจีนและอีกหลายๆเมืองทั่วโลกที่มีคนจีนเข้าไปพำนักพักพิงอยู่ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมกล่าวเรียนแล้วว่าในสมาชิกสหประชาชาติมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศ แต่ ปัจจุบันไชน่าทาวน์ก็หมายถึงว่าเมืองที่มีคนจีนเข้าไปอยู่กันค่อนข้างหนาแน่น จนเป็นชุมชนแบบชาวจีน นะครับ ก็มีอยู่มากมายทั่วโลกไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่ง จริงๆแล้วมันมากกว่า สองร้อย แห่งด้วยซ้ำนะครับ ที่มีคนจีนเข้าไปอยู่นั้นเนี่ยเอาเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยซึ่งมี เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย แทบจะว่าไม่มีจังหวัดไหนเลยที่ไม่มีคนจีนไปอยู่ เห็นไหมครับ แล้วจริงๆดูสิครับว่าเขามาเริ่มต้นตั้งแต่เป็นคน ที่ยากจนข้นแค้นหลายคนก็ตั้งตัวขึ้นมาเป็นเจ้าสัวได้นะคำว่าเจ้าสัวก็เป็นคำภาษาจีนที่เพี้ยนอีกเหมือนกัน มันมาจากคำว่าจั่วซานซานเมื่อกี้ผมกล่าวเรียนแล้วว่ามันแปลว่าภูเขา เห็นไหมครับว่าสมัยก่อนเรายังใช้เงินแบบเงินเหรียญเงินอะไรต่ออะไรยังไม่มีเงินแบงก์นี่นะครับเขาก็เอาเงินมากองกองกองกันเนี่ยครับจนสูงมากมายเหมือนกับเป็นกองภูเขา จึงเป็นที่มาของคำว่าจั่วซานคำว่าจั่วนะครับเป็นคำที่ใช้แสดงลักษณะของ ภูเขา ภูเขานั้นจะเป็น ลักษณะเป็น ลูกๆเนี่ยครับ ครับเราคงจะต้องคุยกันเรื่องราวความเป็นมาของชนชาติจีน ซึ่งผมกล่าวไปแล้วว่าคนจีนนั้นไม่นิยมเรียกตัวเองว่าชาวจีน แต่คนไทยหรือคนส่วนมากเรียกคนจีนนั้นตามภาษาฝรั่งครับ ซึ่งภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า China C H I N A แต่จริงๆแล้วก็ผิดอีกอ่ะ มันควรจะออกเสียงว่าฉินนะเพราะว่าฝรั่งนี่มันผมว่าการที่เขาสามารถประชากรเขาไม่มากนะครับ พื้นแผ่นดินก็ไม่มาก แต่ที่เขาสามารถไปปกครองคนใน เกือบทั่วโลกได้สร้างอาณานิคมหรืออะไรเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีการศึกษาที่เป็นระบบนะครับผมขอกราบเรียนนะครับว่าผมเองเป็นคนนิยมผมไม่ถือสาแล้วครับว่าคุณจะมีชาติกำเนิดเป็นเชื้อชาติใดภาษาอะไรศาสนาใดขอให้คุณเป็นคนดี นะครับเดี๋ยวคุณก็สามารถที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดีและก็สร้างสิ่งดีๆฝากไว้ให้กับชาวโลกผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าศึกษาประวัติศาสตร์ ฉลาดใช้กับปัจจุบันสรรสร้างสิ่งดีๆสู่อนาคต อันนี้ต้องโยงใยไปอีกแล้วครับว่าสิ่งหนึ่งซึ่งจะเป็นการกำหนด ว่าชาติไหนชาติไปอะไรเงี้ยก็คือเรื่องราวของความเชื่อลัทธิศาสนาอย่างประเทศไทยเรานั้น นะจดคนมีคำกล่าวว่า ศาสนาประจำชาติคือศาสนาพุทธหรือจนถึงครั้งมีบางคนกล่าวให้เป็นพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติแต่จริงๆแล้วตัวผมเองนั้นผม ไม่ติดยึดกับอะไรเป็นพิเศษ ผมคิดว่าคำสอนใดๆก็ตามที่สอนให้เราเป็นคนดีไม่ว่าคุณจะมีแหล่งกำเนิดมาจากไหนมีเชื้อชาติใดพันธุ์ใดใครเป็นคนคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมานั้นผมว่าผมไม่สนใจ แยแสกังวลต่อเรื่องนี้ผมเชื่อว่า คนใดก็ตามไม่ว่าคุณจะมีชาติกำเนิดสูงสักหรือต่ำต้อยอย่างไรขอให้คุณเป็นคนดีทำดีพูดดีสอนคนให้เป็นคนดีนั่นแหละผมว่านั่นแหละคือศาสนาดีสุด เราก็มองดูซิว่า คนที่ระดับเป็นศาสดาใน หลายๆศาสนานะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงแล้วครับเพราะบางคนว่าเวลาเอ่ยถึงใครสักคนอยู่จะต้องคุยด้วยความยกย่องนับถืออะไรต่ออะไรจริงๆแล้วเอาละครับเมื่อผมพูดถึงเรื่องพุทธศาสนาผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่ศึกษาเรื่องราวของ พุทธศาสนานั้นก็คงจะเรื่องราวของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆท่านเกิดมาในฐานะเป็นโลกษัตริย์แต่จริงๆเห็นไหมว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิตท่านก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายต่อชีวิตที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่ เสแสร้งปลอมแปลง ท่านก็จึงตัดสินใจหนีออก นะยังไม่บวชหนีออกมาก่อนใช้ชีวิตอย่างสามัญชนยิ่งกว่าสามัญชนอีกนะจนกระทั่ง ใช้เวลาถึงหกปีในการที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวในชีวิตจริงๆจนกระทั่ง เอาละก็ถูกยกย่องกันมาว่าอย่างนั้นตรัสรู้เป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆตัวท่านเองแม้กระทั่งเป็นเจ้าชายอยู่แล้วท่านเองก็ยังเบื่อหน่ายไม่อยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์อันใด นะครับแต่ทำไมนะครับเรายกย่องทั้งที ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของศาสนามิว่าศาสนาอะไรก็ตามนะครับแม้กระทั่งอย่างศาสนา คริสต์ นะซึ่งยังแยกออกเป็นนิกายต่างๆอะไรอีกเนี่ยเสร็จแล้วคุณก็เห็นไหมว่า พระเยซูหรือ Jesus Christ นะครับหรือเยซูคริสต์อะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่ใครจะออกเสียงบ้างนั้นเถอะนะก็บอกว่าเป็น ลูกชาวบ้านธรรมดาสามัญเกิดในคอกม้าหรืออะไรก็ว่ากันไปไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงยังไงผมเพราะผมไม่มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านเป็น ส่วนบุคคลนะครับผมเชื่อว่าบางอย่างนั้นการที่ เราถูกยกย่องอะไรเป็นศาสนาทำไมมีการที่เรียกว่ามีอภินิหารมีอะไรต่ออะไรมากมายเกินไปนั้นผมว่า นั่นเป็นสิ่งที่ผิดนะพอจะมีคำเนี้ย ผมว่าเราจะมีคำว่าข้อเท็จจริงรายงานตามข้อเท็จจริงอันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ผมไม่ค่อยจะชอบนะครับคุณดูสิว่าจะต้องรายงานโดยเฉพาะยิ่งเป็นภาษาราชการด้วยครับเรื่องนี้จะต้องรายงานตามข้อเท็จจริงถึงผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ทำไมคุณจะต้องรายงานตามข้อเท็จจริง คุณรายงานตามสิ่งที่เป็นความจริงอย่างเดียวไม่ได้เหรือแต่มันจะเอาข้อเท็จมาก่อนข้อจริงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น จึงทำให้หลายชาติหลายประเทศนั้น ไม่ค่อยพัฒนาเท่าที่ควรเป็นเพราะว่าการใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้อง นะอันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าไปตำหนิติเตียนอะไรนะครับแม้กระทั่งในภาษากฎหมายเนี่ยผมละขำที่สุดอันนี้มันก็เรื่องเป็นเรื่องจริงนะครับภาษากฎหมายนี่เรื่องการที่ นะ ผู้ จำเลยอะไรต่ออะไรเงี้ยถูก มีข้อหาว่าบุกรุกเข้าไปในบ้านเขายามวิกาลก็ดี ไปลักขโมยทรัพย์สินเขาก็ดีทำร้ายคนในบ้านบาดเจ็บก็ดีนะครับก็ปรากฏว่า คนที่นั่งยืนฟังอยู่ในฐานะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ก็มันก็ดีทั้งนั้นท่านผู้พิพากษาที่เคารพแล้วผมมีความผิดอะไรเห็นไหมนี่ดูเสียแม้กระทั่งภาษากฎหมายซึ่งควรที่จะต้องใช้ภาษาที่มัน ถูกต้องก็ยังมีความอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ นะจนกระทั่งมีคน